ก็ไม่ได้ข้าวหน่อยฮะเอก็มาข้าวกินแล้วมันมันถ้าจะมาไม่แม่ลาป่วยนะแม่ลาป่วยแม่ละไม่ละหรอแม่ลาป่วยเอ่อแม่ลาป่วยแม่ลากินได้ใช่ไหมแม่ากินก็ไม่ได้อ่ะไม่ลาป่วยต้อให้นักกินสิเอาละครับมาแล้วมาแล้วพฤติกรรมเสี่ยงตายครับข้าวหมูเกี๊ยวเกี๊ยวเอาแล้วโอ้ตาย ไครอบไครลอบไครลอบไครลอบใครคลอบไครลอบทไมใเยนลยใเยลยเอลอบไม่โอลยเอาไม่ลงเองลงสมบัตหน้าหนีหนีคนไงออกันไอ้ด่งต oh ้องออกกันคอยคอยคอยอะรอีกรอบไหมลงสมบัติครับเอาไปตัวทำไมทำไม ไม่เ็บนะเล่นต่อได้ผ่านตั้งเยอะเื่อน้เนอ่ะ้ตอนลมเห็นไม่ถ่ายไหมฮะตอนลมไม่ถ่ายวดเดียวเดียวเดียวครับเ็มดูครับแก้ตัวแล้วับแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับผิดพลาดวามเฮ้ยอร์จจะล้ยจดีอ่ะโอ้มันเี้ยวอ่ะเียวอะไรย่าไปแก้เลงไปแก้อแล้วอ เสร็จเองเลยครับทีมงานจ่าพนมครับท,ทีมงานแจ่วบ้านเหลื่อมครับตันน้ำโบเขาตื่ <laughs> ไม่ขึ้นหรอกใหญ่วันนี้วันนี้ยวไม่ขึ้นอีกมาละแหวนเด็บเออจเบบครัแยง oh my God. เอาไปเอาอเอากสวยเม่สวยมมนมันกว้านี่ครับโมันไล่เว้ยบักตุนเนี่มันไลยเว้ยตุนดัมโบแรงเริ่มหมดนละแรงเริ่มหมดนะนี่ยเต็มเต็มเลยมาละเอาพรบไปพรบ